สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกับวันต่อวันด้วยพระคำ วันนี้นำจากพระธรรมมาระโกบทที่เก้า ข้อที่สามสิบห้า มาระโกบทที่เก้าข้อที่สามสิบห้าได้กล่าวว่า เมื่อพระองค์ทรงนั่งลงแล้วทรงเรียกสาวกสิบสองคนนั้นมา แล้วตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครต้องการจะเป็นคนแรก ก็ให้คนนั้นเป็นคนสุดท้าย และเป็นคนปรนนิบัติคนทั้งหลาย หัวข้อที่อยากจะนำมาให้เราได้พิจารณาด้วยกันในวันนี้นะครับ ก็คือผู้ใดที่เป็นใหญ่ ผู้ใดที่เป็นใหญ่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าในระหว่างทางสาวกได้ถกเถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่ที่สุดเมื่ออาณาจักรของพระเยซูคริสต์ได้ทรงถูกสถาปนาขึ้น เพราะการอัศจรรย์เพราะการที่สาวกได้อยู่ใกล้ชิดพระเยซู ได้เห็นพระองค์ได้ทรง รักษาคนเจ็บคนป่วย คนที่ถูกผีเข้าพระองค์ทรงขับผีโดยนามอัศจรรย์โดยนามแห่งฤทธานุภาพของพระองค์ ดังนั้น สาวกจึง สนใจอาณาจักรของพระองค์ที่จะถูกสถาปนาขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านั้นพระเยซูได้บอกว่า วันหนึ่ง บุตรมนุษย์จะต้องถูกทรยศและจะต้องอยู่ในมือของมนุษย์ที่จะอยากจะฆ่าพระองค์อยากจะทำลายพระองค์ แต่หลังจากนั้นสามวันพระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เวลานั้นสาวกยังไม่เข้าใจข้อความเหล่านี้ แต่ว่าสนใจว่าใครจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินของพระองค์ มีอยู่สองอย่างด้วยกันครับให้เราต้องคิดด้วยกันหนึ่งคือ ผู้ที่เป็นใหญ่ คือเป็นคนที่ยอมเป็นคนสุดท้าย เป็นคนที่เสียสละ เพื่อนามของพระองค์ เป็นคนที่ยอมเป็นคนสุดท้าย ระหว่างคนแรกและคนสุดท้ายถ้าเกิดให้เราเลือก เราก็อยากจะเป็นคนแรก ที่ได้รับ สิ่งดีๆที่ได้รับเกียรติใช่ไหมครับไม่อยากจะเป็นคนสุดท้ายแน่นอน นะครับแต่พระเยซูสอน ว่าคนที่เป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระองค์ คือคนสุดท้ายคือคนที่เสียสละ คนที่ยินยอมให้คนอื่น เพื่อนามของพระองค์ เพื่อสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนอื่น ไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของตน สอง เป็นคนที่ยินดีที่จะปรนนิบัติคนอื่น หรือเป็นคนที่รับใช้ผู้อื่น คนที่เป็นใหญ่ส่วนใหญ่เรามองว่าต้องมีคนมาปฏิบัติ คนต้องมีคนมาคอยรับใช้ แต่พระเยซูมองกลับกันในทางตรงกันข้ามเลย คนที่เป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระองค์ ก็คือคนที่ยินยอมพร้อมปฏิบัติคนทั้งหลาย ด้วยความเต็มใจ ด้วยความยินดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ดังนั้นให้พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราทั้งหลายนะครับ เรื่องผู้ใดที่เป็นใหญ่ในทางของพระองค์ คือคนที่ยอมเป็นคนสุดท้าย คือเสียสละ ยินดีเป็นคนรับใช้ผู้อื่น เพื่อพระเกียรติเพื่อพระนามของพระองค์ พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ